เชื่อหรือไม่ อดีตชาติในหลวงรัชกาลที่เก้า และในหลวงรอสิบ พระองค์เคยสร้างบารมีร่วมกันมา อดีตชาติในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่พระราชพรหมยาน ได้บันทึกยืนยันไว้ เมื่อกว่า สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ในหลวงเคยเกิดเป็นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า และพระเจ้าเดือนแจ่มฟ้า และเคยเกิดเป็นพระราชโอรส ของพระเจ้าตะวันอธิราช และพระเจ้าพรหมมหาราช ปีพุทธศักราช สองร้อยสี่สิบหก สมัยสุวรรณภูมิ ในหลวงเกิดเป็นพระราชโอรสองค์แรก ของพระเจ้าตะวันอธิราช มีพระนามว่า พระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ต่อมาปีพุทธศักราช เก้าร้อย สมัยเชียงแสน พระเจ้าตะวันอธิราชเกิดเป็นพระเจ้าพรหมมหาราช ส่วนพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ตามไปเกิดเป็นพระราชโอรสองค์แรก นามว่า พระเจ้าเดือนแจ่มฟ้า แต่สิ้นพระชนในสมัยทรงพระเยาว์ พระราชสมบัติจึงตกแก่พระราชโอรส คือ พระเจ้าชัยสิริ เหลืองปู่ธรรมชัย ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์จักรี สืบสันตติวงศ์ถึงปัจจุบัน พระเจ้าพรหมมหาราชมีพระเชษฐาคือ พระเจ้าทุกขิตะ หรือหลวงปู่คำแสนเล็ก วัดดอนมูล ย้อนกลับมาสมัยสุวรรณภูมิ ปีพุทธศักราช สองร้อยสี่สิบหก พระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นี้ ได้บำเพ็ญบารมีร่วมกัน พระเจ้าตะวันอธิราช กษัตริย์ผู้ครองกรุงสุวรรณภูมินี้ ได้วางรากฐานของการสร้างพระบารมีไว้ ให้กับพระราชโอรสของพระองค์ ในฐานะที่จะทรงเป็นกษัตริย์ต่อไปภายภาคหน้า อาทิ การสร้างบ้านแปลงเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ปรับปรุงกองทัพให้เข้มแข็ง ส่งเสริมอาชีพของราษฎร โรงพยาบาลเพื่อสงเคราะห์พระสกนิกรเป็นต้น ส่วนทางด้านพระพุทธศาสนาได้โปรดสร้างวัด โรงเรียนปริยัติธรรมสำหรับพระภิกษุสามเณร โดยมีพระโสนากับพระอุตระเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีการมอบพัดยศสำหรับผู้สอบบาลีได้ ต่อมาก็มีการแต่งตั้งพระสงฆ์ไทย ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระองค์แรกของเมืองไทย จนได้สืบต่อวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมาจนถึงบัดนี้ อีกทั้งพระองค์ได้เสด็จประพาสไปยังนานาประเทศ ทั้งประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง และที่อยู่ห่างไกลออกไป ส่วนในประเทศอาณาเขตของพระองค์ ก็เสด็จเยียบเยือนไปต่างๆอีกด้วย พระราชจริยวัตรของพระเจ้าตะวันอธิราชนี้ มีลักษณะที่ทรงปฏิบัติ คล้ายกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ของพระเจ้ากรุงสยามทุกประการ ฉะนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีในด้านพระศาสนา เช่นพิธีกวนข้าวทิพย์ การสวดมนต์ หรือพิธีการนิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้าน ตลอดถึงพิธีกรรมต่างๆ ตามโบราณราชประเพณี เรามีการสืบทอดวัฒนธรรมอันเป็นมรดกมานานนับพันพันปี ทั้งหมดนี้เป็นรากฐานที่พระเจ้าตะวันอธิราช วางไว้ให้พระราชโอรส คือพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าทั้งสองพระองค์ ต่างก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีเข้มข้น ต่อมาหลังจากพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ก็ทรงมีพระราชาฤทัยที่ดำเนินรอยตามพระยุคลบาทของสมเด็จพระราชบิดา ในฐานะที่พระองค์ก็ทรงเป็นพระโพธิสัตว์เช่นเดียวกัน และก่อนที่พระโสนะจะนิพพาน ก็ยังได้พยากรณ์ไว้อีกว่า พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าจะมาเกิดที่กรุงเทพมหานคร เมื่อนั้นสุวรรณภูมิจะฟื้นชื่อมีคนรู้ทั่ว สอดคล้องกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม องค์ปัจจุบันที่ได้ทรงตรัสพยากรณ์ไว้ดังนี้ ดูก่อนอานนท์ ตัดสารสัตว์เป็นล้นพ้น ที่มีอายุขัยอยู่ใกล้ยุคกึ่งสมัย คือในหลังพุทธกาลนี้ แต่ในเวลานั้น จะมีพระมหากษัตริย์ธรรมิกราช ผู้เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง จะเกิดภายในอุปถัมภ์ของพระมหาเถระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์สองพระองค์นั้น จะเสด็จเข้ามาบำรุง พระพุทธศาสนาของตถาคต สมณชีพราหมณ์จะตามเสด็จเป็นอันมาก ในระยะนี้จะเป็นยุคชาวศรีวิไล หลักฐานหนึ่งทางด้านโบราณวัตถุ ได้แก่กระเบื้องจานที่ขุดได้จากซากเมืองคูบัวจังหวัดราชบุรี ก็ได้ยืนยันว่าพ่อกับลูกคู่นี้ทรงเป็นหน่อเนื้อพระบรมพงศ์พระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์ ได้ตั้งความปรารถนาพุทธภูมิประเภท วิริยาธิกะ คือจะต้องบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ใช้เวลา สิบหกอสงไขยกับแสนกัป จึงจะบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในชาติปัจจุบันของพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า คือพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หลวงพ่อเคยถวายพระพรไว้ณภูพิงราชนิเวศ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสถามหลวงพ่อ ว่าเขาพูดกันว่าผมปรารถนาพุทธภูมิ เป็นความจริงไหมครับ หลวงพ่อถวายพระพร ว่าเรื่องปรารถนาพุทธภูมิ พระองค์ปรารถนามานาน แต่เวลานี้บารมีเป็นปรมัตถบารมี เหลืออีกห้าชาติ และที่พระองค์ปฏิบัติมา มันเหนื่อยแล้วไม่สำเร็จ พุทธภูมินี้ต้องบำเพ็ญกันมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์เป็นวิริยาธิกะ วิริยาธิกะต้องบำเพ็ญบารมีถึงสิบหกอสงไขยกำไรแสนกัป นี่บำเพ็ญมาเกินสิบหกอสงไขยแล้ว แสนกัปอาจยังไม่ครบ จึงต้องเกิดอีกห้าชาติ ในหลวงเกิดเป็นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ในสมัยพุทธภูมิ และเกิดเป็นพระเจ้าเดือนแจ่มฟ้าในสมัยเชียงแสน ปรารถนาพุทธภูมิประเภทวิริยาธิกะ ตอนนี้บารมีใกล้เต็ม และต้องเกิดสร้างบารมีอีกห้าชาติ ในขณะนั้น สมเด็จพระนางเจ้า ได้ตรัสถามหลวงพ่อ ว่าพระเจ้าอยู่หัวก็ดี หม่อมฉันก็ดี ก็มีความเคารพ ในพระคุณพระราชวงศ์จักรีอยู่ตลอดมา ที่ท่านจะทรงสามารถจะทรงความเป็นเอกราชไว้ได้ ก็อยากจะทราบว่าทั้งสององค์นี้ จะทรงชาติกับศาสนาไว้ได้ไหม หลวงพ่อถวายพระพรว่าก็ได้ ประเทศเราไม่มีเกณฑ์จะต้องตกเป็นเหยื่อของคอมมิวนิสต์ แล้วพระองค์ก็ตรัสถามอีกว่า ฉันทั้งสององค์นี้ ทั้งพระเจ้าอยู่หัวด้วยและฉันด้วย จะต้องตายเพราะการที่เขามุ่งจะฆ่าไหม พอตรัสถามตรงนี้ หลวงพ่อท่านบอกว่าพระดลใจให้ตอบว่าดังนี้ ก็เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นนักรบฝีมือดีมาจากกรุงสุโขทัย มาเกิดคราวนี้จะต้องการเกิดเพื่อจรรโลง ให้คงอยู่ให้ชาติมีความร่มเย็นเป็นสุข แล้วเรื่องอะไรที่ต้องตายเพราะคมอาวุธล่ะ ถ้าจะเจ็บตายเองเป็นเรื่องธรรมดา ต้องตายด้วยเรื่องคมอาวุธนี้ไม่มี สรุปในหลวงเกิดเป็นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าในสมัยสุวรรณภูมิ ในหลวงเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการ เราอย่าเห็นสิ่งปลีกย่อยดีกว่าส่วนรวมส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นั่นแหละเป็นของสำคัญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อะไรที่เป็นหลักของชาติ เป็นหัวใจของชาติ ให้พากันรักกันสงวน อย่าพากันทำลาย ในหลวงพระองค์นี้ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ การที่คุณเอาธนบัตรที่มีรูปในหลวง ไปใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนั้นไม่ดีเลย เพราะในหลวงท่านเป็นพระโพธิสัตว์ การเอาพระรูปของท่านไปไว้ในที่ต่ำ ย่อมบังเกิดโทษเป็นอันมาก ทีหลังอย่าพากันทำ ความเป็นพระโพธิสัตว์ของในหลวงนั้น ก็เป็นถึงระดับ นิยตโพธิสัตว์ ผู้เที่ยงแท้ต่อพระโพธิญาณ ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นอย่างด้วย สมจริงดังที่หลวงปู่สิมพุทธาจาโร สำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่องเชียงใหม่ ได้กล่าวรับรองไว้ด้วยองค์เองทีเดียวว่า ครูบาขาวปี วัดพระพุทธบาทผาน้ำ เคยเป็นช้างนาราคิริง ส่วนในหลวงองค์ปัจจุบัน เป็นช้างป่าเลไล พระควาอันว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแห่งเรา ตรัสพระสัทธรรมเทศนาว่า เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงพระนามว่า พระติสสะสัพพัญญะพุทธเจ้า เสด็จล่วงลับดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานสิ้นกาลช้านานแล้ว ในลำดับนั้น อันว่าช้างป่า ลิไลยหัตถีตัวนี้ ก็เป็นพระบรมโพธิสัตว์ สร้างพระบารมีมาเป็นอันมาก จากได้ตรัสเป็นสมเด็จพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระสุมงคล ในอนาคตการ พระสุมงคล ทศพลญาณเจ้านั้น มีพระองค์สูงได้หกสิบศอก พระชนมายุมีประมาณแสนปีเป็นกำหนด ไม้กากะทิงมหาโพธิ์ประดับด้วยพระพุทธรัศมีรุ่งเรืองสว่าง ดังสีทองเป็นอันงามประดุจกลางวัน แล้วจะบังเกิดมีไม้กัลปพฤกษ์ต้นหนึ่ง ห้อยย้อยไปด้วยสิ่งของเครื่องประดับ มีประการต่างๆด้วยพระพุทธานุภาพ ฝูงมนุษย์ทั้งหลายในพระศาสนาของพระสุมงคล มิได้กระทำซึ่งกสิกรรม วานิชกรรม ได้อาศัยซึ่งต้นกัลปพฤกษ์นั้น ประพฤติเลี้ยงชีวิตแห่งอาตมา มนุษย์ทั้งหลายมีความผาสุกสบาย ขวัญขวายแต่การเล่นเต้นรำแต่งตัวอยู่เป็นนิจ เสมอเหมือนเทพบุตรเทพธิดา ซึ่งได้ทิพยสมบัติในสวรรค์เทวโลก สมเด็จพระสุมงคลทศพลญาณเจ้า ก่อสร้างพระบารมีมาทั้งสิบประการ จึงสำเร็จแก่พระพุทธสมบัติเห็นป่านดังนี้ อันว่ากองพระบารมีครั้งหนึ่ง พระองค์กระทำมาแต่ยังเป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่นั้น ปรากฏเป็นปรมัตถบารมี อันยิ่งยวดแห่งเอกอุดมทาน อันตรายมากนัก หากจับจ้วงผู้มีบุญคุณ ผู้ทรงศีล และผู้ทรงธรรม ในวันหนึ่งข้างหน้าในหลวงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งของโลก หลวงพ่อมองหน้าผมแล้วย้ำ ว่าในหลวงเป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาพุทธภูมิ โดยหลวงพ่อพุทธานิโย วัดป่าสารวันนครราชสีมา ได้กล่าวไว้กับลูกศิษย์คนหนึ่ง เมื่อครั้งที่บวชอยู่กับท่าน มีใครเป็นห่วงพระเจ้าแผ่นดินองค์น้อย คือในหลวงบ้าง เมื่อทุกคนกล่าวรับว่าเป็นห่วง เนื่องจากมีข่าวที่น่าเป็นกังวล มาให้ได้ยินอยู่ ปารภ ของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม คุณแม่บุญเรือน พระอริยเจ้ามหาอุบาสิกา ราชนักปฏิบัติธรรมชั้นสูง ผู้เมตตาทรงอภิญญา และฤทธิปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ยิ่งในยุคนั้น ก็ว่าต่อไปอีกหน่อย ถ้าเป็นห่วงก็ขอให้แม่อธิษฐานช่วยพระองค์ท่านสิ ตามอริยะประเพณี พระอริยะจะทำการสิ่งใด โดยปราศจากเหตุ หรือไม่มีผู้อาราธนามิได้ เมื่อศิษย์ทุกคนกล่าวคำขอ ให้คุณแม่ใช้อิทธิฤทธิ์ช่วยในหลวงให้ทรงพระเจริญ และแคล้วคลาดจากสัพพะยันตรายทั้งปวงแล้ว คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ได้กำหนดที่จะเข้าไปนิโรธสมาบัติ คุ้มครองถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บ้านนาซา เป็นเคล็ดในเรื่องร้าย สางสาลงไป ของนางสาววาย เป็นเคล็ดให้เรื่องราวที่ไม่ดีมีอันต้องวายสาบสูญไป วิทยานุกร น้องสาวพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดสัมพันธวงศ์ ที่ปากน้ำพระแสจังหวัดระยอง เป็นเวลาถึงหนึ่งปีเต็มโดยเวลานั้น คุณแม่บุญเรือนได้สั่งห้ามมิให้ศิษย์คนใด เข้ามารบกวนท่าน ในช่วงเวลานั้นเป็นอันขาด ที่ไม่ฉลาดเท่านั้น ที่จะไม่รู้ว่า ในหลวงพระองค์นี้ดีอย่างไร